ครับ
วันนี้พี่ก้องค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เอ่อดีใจครับที่ตอนนี้เอ่อ รายการ MCHOICE เอ่อ Trainee นะครับ Road to Debut ก็ได้มี Press Con แล้วนะครับ เราตั้งใจที่จะปล่อยเอ่อออกไปก่อน สาม อี พี ก่อนที่จะจัด Press Con เพื่อให้คนได้รู้ว่าตัวรายการจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับอะไร แล้ว vibe ของรายการมันเป็นแบบไหนก่อนที่จะมี Press Con ครับผม
ก่อนจะมาเป็นโปรเจกต์นี้แบบค่อนข้างยากไหมคะสำหรับ
ผมว่ามันยากเรื่องเรื่องตัว member แหละครับเอาจริงๆก็ ส่วนแล้วตัวตัวผมเองก็ไม่ได้เปิด cast หรือ audition อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเหมือน เจอคนนั้นเจอคนนี้มีคนแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอพอได้เจอตัวจริงพูดคุยกันปุ๊บ เราคลิกกับเขาเราก็ต้องดูว่าเขาคลิกกับเราด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดเขาคลิกกับเราปุ๊บเขาคลิกกับ member คนอื่นด้วยไหมอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ที่ใช้เวลาเหมือนกันกว่าจะมาเป็นหกคนนี้ครับ แต่ผมรู้สึกว่า มันมันเวลาทำให้เราจัดสรรได้ได้สิ่งที่ที่ลงตัวที่สุดแล้วก็เป็น best choice ครับผม
เรียกว่าอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ท้าทายเลย
ท้าทายมากครับ เพราะว่าเอาจริงๆตัวผมเองเนี่ยในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าจะมาทำ จะจะก้าวเข้าเข้ามาสู่ area ที่เป็นเรื่องของเสียงดนตรีครับผมเพราะว่าเอ่อทุกวันนี้ก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะมากครับเอิ่มโชคดีที่เรามีโอกาสได้ทำพวกเบื้องหลังหรือว่าช่วยช่วยเอิ่มศิลปินคนอื่นๆมากับเอิ่มสังกัดอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการที่ทำให้เรามีคนให้เราแบบยกหูหายกหูถามได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เดินเดินทางมาหมายถึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์จนถึงวันนี้ค่ะพี่ก้องมันมันนานขนาดไหนแล้วนะคะ
คือถ้าตั้งแต่ day one ผมเรียกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มมาจากแซมแล้วกันครับเพราะเพราะว่าคือน้องกลับมาจากเกาหลีด้วย passion ยังไม่หมดด้วย ต่อให้ตัว contract ตรงนั้นกับโอกาสตรงนั้นมันมันมันจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเราได้เจอแต่แซมเป็นคนหนึ่งที่กว่าจะได้มาทำงานด้วยกันใช้เวลาใช้เวลานานเหมือนกันครับเอ่อคุยกับเขาคุยกับที่บ้านอะไรต่างๆ พอแซมเข้ามาปุ๊บ ด้วยโอกาสและเวลาด้วยมันพาเขาไปไปวนไปที่อื่นก่อน ก็คือไปเป็นนักแสดงก่อนครับ ก็แล้วหลังจากนั้นก็ ซ้อมผมก็ส่งเขาเรียนร้องเรียนเต้นมาเรื่อยๆ จน member คนอื่นค่อยๆโผล่มาทีละคน ผมก็เลยรู้สึกว่าจังหวะชีวิตมันพาเราไปเจอ เจอคนที่เราคิดว่ามัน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 เหมาะ แล้วก็พอเหมาะพอเจาะกับกับกับ opportunity ตรงนี้ด้วยครับ
อ่ะอย่าง
ปอร์เช่
เอ่อน้อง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 เช่เนาะก็เหมือนแบบมาเป็น produce
ครับผม
ให้ยังไงบ้างคะในหน้าที่ตรงนี้
เป็น produce ฝั่งไทยครับผมก็ ส่วนหลักเราจะเน้นไปดูว่าภาพรวมของเพลง demo มา เราจะทำไงให้เขากับน้องแล้วก็ให้น้องสื่อสารไว้พิเศษครับผมเป็นโอกาส แรกแล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับผมมากๆที่ ที่ได้ดูภาพรวมให้เด็กๆในในเพลงในเพลงเอ่อรายการนี้นะตรงนี้เพราะว่าเราทำให้วงตัวเองทำให้ตัวเอง อาจจะมีไป feat บ้างแต่งนู่นนี่นั่นบ้างแต่นี่เป็นภาพรวมใหญ่ ก็จะมีความ เกรงนิดนึงตอนที่พี่ก้องติดต่อมาเราแบบกลัวทำของเขาพัง เพราะว่าเราเราเรา
ไม่เลย
มันยากอะครับในการในการคุยเนาะแต่ว่าพอได้ทำงานจริงๆน้องๆทุกคนมีความตั้งใจและเก่งมากๆแต่แบบพี่ก้องก็ช่วยเหลือเต็มที่จริงๆก็เลยแบบว่าเออ
ครับ
คิดคอนเซ็ปต์นี้มาขายดู ขายไปปุ๊บก็ผ่านก็เลยโอเค
วินาทีพี่ก้องติดต่อไปพี่ปอ say yes เลยไหมคะ
ผมรับพี่ก้องตลอดเวลาเลยครับ
มีมีมีเล่นทรงนิดนึงครับเล่นทรงนิดนึง
เวลาเขาเปลี่ยนชื่อไลน์ไม่รู้ว่าชื่ออะไร <laughs> ผมก็เลย
ให้โจทย์กดดันหรือว่าให้โจทย์ยากไหมคะตอนแรกพี่ก้อง
คือ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคือ อย่าง เพลงเพลงตัวรายการเนี่ย Masterpiece เนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่ค่อนข้างชัดสำหรับน้องๆคนอื่นๆของทุกๆคนเลยคือ พอผมเลือกใครมาปุ๊บผมไว้ใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมรู้สึกว่า เรา เรา เอาเขามาทำ part part นี้แล้วอ่ะเรา มั่นใจว่าเขาทำ part นี้ได้ดีที่สุดจริงๆเขาทำได้ดีกว่าเราแน่นอนเราก็เลยเชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์คือปล่อยให้เขาคุยเลยแล้วก็เด็กๆเราก็รู้สึกว่า เพลงของเขาเองมันจะออกมาลงตัวที่สุดต่อเมื่อพวกเขาหกคนมี input แล้วก็มีการมีการสรุปกันด้วยตัวเขาเองว่าเขาชอบแบบนี้เขาโอเคที่ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นผมเป็นคนเลือกมันจะกลายเป็นเพลงของผมไม่ใช่เพลงของพวกเขาอะครับก็เลยปล่อยเลยครับแล้วก็ part choreograph ผมก็ไว้ใจคนที่มารับหน้าที่นี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันผมก็เลยรู้สึกว่า สองอย่าง ของคนที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์เนี้ยออกมาแล้วมันทำให้ทุกอย่างออกมาลงตัวแล้วก็ออกมาเป็น best outcome ของของพวกเราครับผม
พูดคุยกับน้องๆบ้าง ทีละคน อ่ะแนะนำตัวด้วยใครใครเริ่มจากใคร ใครดีใครก่อน
ใครดี ใครดีคะ
อ่ะติวเตอร์ก่อนก็ได้
เลออนไหม
แป๊บนึงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขอสลับถ้างั้นเอาพี่ก้องกับปอร์เช่มาฝั่งนี้ก่อน
ได้ครับ
ได้ได้
แล้วก็เป็นน้อง
ครับผม
อ่ะ
ใครก่อนเลยรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้คะ
จริงๆรู้สึกรู้สึกเอ่อตื่นเต้นมากครับตอนตอนครั้งแรกครั้งแรกที่ที่พี่ก้องชวนมา
เติมพูดเสียงดังเด็กๆพูดเสียงดังขึ้นนิดนึง เด็กๆเดินเข้าข้างหน้านิดนึงครับเดี๋ยวเสียงไม่เข้าไมค์
ครับ จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากครับที่พี่ก้องพี่ก้องชวนมาตั้งแต่ตอนแรกเริ่มเลยแล้วเราก็พอได้เข้ามาเรารู้สึกว่าชอบ environment ตรงนี้แบบว่าพี่ๆเพื่อนทุกคนแบบน่ารักมากแล้วก็เอ่ออยู่ไปเรื่อยๆมันเหมือนเหมือนเราเจอจุดหนึ่งเนาะที่เราแบบโอเคเราคลิกกันเราจับมือว่าเออนี่คือเป้าหมายของพวกเรานะแล้วเราก็พร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกันใช่ครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ที่พี่ก้องยอมรับให้พวกเราเป็นหกคนนี้ในในวันนี้
อันอย่างที่บอกว่าน้องแซมก่อนเริ่มเริ่มแรกก่อนใช่ไหมแล้วใครเป็นแบบเข้ามาตามมาทีละคนทีละคนหรือว่ามาพร้อมกันคะ
ใช่ครับ คนคนที่สองจะเป็นเลออนครับแบบว่าตามมาแล้วก็มาเป็นพี
ใครนะ
พีแล้วก็พาไอแล้วก็ติวเตอร์
แล้วเตอร์แล้วเตอร์ ใช่ครับซึ่งแต่ละคนก็มามาจากต่างที่แหละครับที่เราบอกไปว่าบางคนก็เคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนบางคนเคยเคยทำงานมาแล้วบางคนเล่นซีรีส์หรืออะไรเงี้ยครับก็ต่างต่างที่กันมาแล้วก็มารวมตัวกันเป็นก้อนนี้ใช่ครับ
ใช่ครับ นักแสดง
รู้สึกยังไงบ้าง
ที่จริงผมรู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็กังวลมากก็เป็นเข้ามาใหม่นะครับผมก็ ผมว่า ผมเป็นอ่าผมไม่ค่อยคุยกับ คนเก่งด้วยก็นึกว่าเข้ามาแล้วจะ เข้าเข้ากันไม่ค่อยได้ใช่คุยยากแต่พอเข้ามาปุ๊บก็มีพี่ๆที่
คุยยาก
friendly แล้วก็เข้ากันได้ง่ายครับผมก็เลยทำให้เป็นคนนี้ขึ้นมา
อืมถูกต้อง
สนุกครับ
ก็คือละลายพฤติกรรมน้อง
ใช่จริงๆ รายการ MCHOICE TRAINEE ROAD to DEBUT คือแบบว่าช่วยพวกเราเยอะๆเยอะมากๆแบบว่าให้เราได้เห็นมุมมองเอ่อความคิดของเพื่อนๆจริงๆ
มาก ใช่
แล้วก็นิสัยของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นใช่ครับ
จริงๆเราแต่ละคนมีแบบว่าแบ่งหน้าที่อะไรกันยังไงบ้างด้วยหรือเปล่าคะ
เรียกว่าเป็นเป็นความเชื่อใจมากกว่าครับแบบว่าในการในการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เอ่อการการเต้นอย่างเงี้ยเราก็เชื่อใจกันละกันว่าแบบโอเคคนนี้บอกท่าเอ้ยท่านี้เป็นอย่างนี้นะท่านู้นเป็นอย่างนี้นะ blocking เป็นอย่างนี้นะใช่
ก็รับฟัง
ทุกคนรับฟังกันละกันใช่ แต่ถ้าเป็นหน้าที่ในบ้านเราก็ก็แบ่งกันตาม week เนาะตามวันว่าเออวันนี้ใครจะ feel อยากล้างจานหรือใครจะอยากถูบ้านอะไรเงี้ยใช่ครับ
เอาตามความรู้สึกวันนั้นเลยว่าใครจะทำอะไร
ใช่แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะกู้ๆกันก็จะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำอะไรกันเยอะใช่ครับพวกเรากินกินกันสะอาด
นี่ก็จะ
ใช่ใช่ใช่เราทานข้าว
ไปดูในรายการครับผม
ใช่ถูกต้องสะอาดจริง
แล้วอย่าง mission ต่าง
น้องพีน้องพียากไหมการที่แบบว่ารวมตัวกันแบบเนี้ยอะไรเงี้ย
อะไรครับขอที่ผม
ยากไหมที่จะมารวมตัวกันได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
ถามว่ายากไหมครับพี่มองว่า ไม่ยากครับเพราะว่า คืออย่างที่พี่บอกว่าทุกคนก็พยายามช่วยเหลือกันตลอดแล้วก็พยายามเข้าหากันทุกครั้งแล้วแบบเวลาคนนี้มีปัญหาอะไรหรือว่าผมมีปัญหาเตอร์ก็เตอร์พายหรือทุกคนเลยก็คือจะคอยช่วยตลอดแบบไม่เคยปล่อยให้ใครอยู่คนเดียวเลยครับผมแบบช่วยเหลือกันทุกวันมาก
ๆอย่างเราแต่ละเออเราต้องมีแบบว่า mission หลายๆ mission เนอะเออมันมี mission ไหนที่แบบโหดๆบ้าง mission ต่างๆ
อุ้ยนี่เรา spoil ได้เลยเหรอ
เออนิดนึงนิดนึง
โอเค
เออนิดนึง
เลยไหมเอาเตอร์เหรอ
ก็อาจจะมีบ้างครับ
เหรอ
เออ
ใช่คือคืออ่ะโอเคเราได้ดูได้ดู
อ่า
teaser อี พี สี่ไปแล้วเนาะก็จะเริ่มมีกลิ่นความแบบว่า
ใช่
beat ตรงนี้ไม่มีนี่อะไรอย่างงี้จาก
ดราม่าดราม่า
ใช่ใช่มีมีดุมีเครียดกันอะไรอย่างเงี้ย
มีเถียงกัน
ใช่ครับคือคือจะมองว่า mission แต่ละ mission มันเป็นเป็นเอ่อความท้าทายในแต่ในในเอ่อเขาเรียกว่า challenge นั้นๆดีกว่าว่าแบบวันนี้เราทำอะไรเราจะเต้นไหมเราจะ เรียนแต่งเพลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นความท้าทายนั้นมากกว่า
แล้วคือเราไม่รู้ด้วยเนาะตอนที่อยู่ในรายการ
ใช่มันเลยมันเลยเป็นความตื่นเต้นนะตอนนั้น
งั้นถามแต่ละคนว่าคือแบบว่าเราอะผ่านหลายๆ mission มาเนอะเราได้อะไรจากตรงนี้กันบ้างเออมีความพัฒนาในด้านไหนอะไรยังไงด้วยหรือเปล่า เริ่มจากตรงนี้ก่อนกัน
อีพี สามนะเราอยู่ อี พี สาม
ไม่ได้ยินเสียงเลออนเลยค่ะ
อี พีสามเนาะ
บอกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เออไม่ได้ยินเสียงเออไม่เสียงเลออน
หิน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 
ก็คือที่ลองแต่ง
ใช่ใช่ใช่
แต่งเพลงเนาะโอเคใช่เอ่อผมว่าทุก mission มันให้ เอ่อคำสอนที่ต่างกันสำหรับแต่ละคนด้วยใน mission เดียวกันนะครับ
อ่า
เช่น
เรา
อ่าอย่าง mission แต่งเพลงล่าสุด ผมส่วนตัวผมได้เรียนรู้ว่าเออจริง ๆ การแต่งเพลงเฮ้ยการแต่งเพลงมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบว่าไกลเกินเอื้อมขนาดนั้นคือมันกลายเป็นว่า mission นั้นก่อนเข้าไปในห้องกับติวเตอร์ ผมเครียดมากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน แต่กลายเป็นว่า mission นั้นทำให้ผมเปิดโลกตัวเองว่าเฮ้ยการแต่งเพลงมันไม่ได้ยากเกินระดับความสามารถเราอะไรเงี้ย ซึ่งหลายคนก็ได้เรียนรู้อะไรที่แบบว่าของตัวเองแหละ ซึ่งอันนึงที่ได้เด่นก็ของพายเรื่องรองเท้าสกปรก
อ๋อคือเหมือน
ต่อให้เธออ่าน
พี่ไฮพี่ไฮสอนพวกเราเรื่องแบบว่ารองเท้ารองเท้ามันเปิดเปื้อน
การเปรียบเปย
ใช่การเปรียบเปยต่างๆ ที่แบบว่าในมุมศิลปินเขาจะเห็นกัน แต่ว่าแบบตอนนั้นพวกก็ยังไม่เห็นเนาะ <laughs> อาจจะยังไม่เห็นบางคนแบบโปรไฟล์ยังไม่เห็นตอนนั้นก็ตอนนี้พอได้เรียนรู้จากพี่ไฮก็ได้อะไรเยอะมากได้เห็นหลายมุมมองใช่ได้เปิดมุมมองใหม่ๆใช่ครับ
เหมือนแบบว่าสิ่งสิ่งของสิ่งหนึ่งมันมองได้หลายหลายมุมมองแล้วเราก็หยิบสิ่งพวกนี้แหละมามาแต่ง
อย่างเช่นแบบรูบิกก็มีหลายสีอะไรเงี้ยที่ผมคิดได้ขึ้นมา
ได้
ซึ่งทั้งหมดนี้คือหมายถึงในเรื่องการแต่งเนื้อเพลง
ใช่ครับ
ใช่ เป็นการเปรียบเปรย
อ่ะอย่างของพี่ล่ะ
เออพอดีถ้าพูดทำตามตรงคือ mission นี้พี่ติดปัญหาครับเพราะว่าวันนั้นคือช่วงเช้าและและแต่ช่วงเช้าเลยคือพี่มีธุระข้างนอกก่อน แล้วก็กลับมาบ้านช่วง deep talk
ด้วย
ใช่ครับคือหลังจาก deep talk เสร็จตอนนั้นอาการพี่เริ่มแย่ลงก็เลยหลังจากนั้นก็เลยแบบใช่ครับให้พักอยู่บ้าน
อาจจะเป็น อี พี อื่นอ่ะลอง
อ่ะไม่ใช่
ใกล้อ่ะ อี พี สี่ก็ได้ spoil นิดนึงนิดนึง
ว่าแบบเราทำอะไรก็ได้แต่แค่แบบว่าเออเราได้อะไรจากการทำ mission ในรายการ
อ่าถ้าพี่รู้สึกว่าพี่ได้เยอะสุดคือเรื่องเต้น
อ่า
เพราะว่ายังพูดไม่ได้ดีกว่า ก็รอติดตามนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา
แต่เราเป็น main dance เลยตอนนี้
อืมอาจจะ
อี พี สี่เนาะ
ใช่ อี พี สี่
ต้องรอดู
ใช่ครับ
ติดตาม
คัด อี พี สี่ คัดคัด
ของแซมอะคะ
ของแซมแซมรู้สึกว่าทุกๆคำสอนที่เขาให้มาแบบว่าทุก guest แล้วก็ทุกวิชาที่แซมได้เรียนอะได้ทำอะมันมันเปิดมุมมองแซมใหม่มากๆครับแบบว่า คือถึงแม้ว่าแซมอาจจะเคยเจอสิ่งนี้มาแล้ว แต่ว่าพอได้มีทำกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยนี่หว่า
ได้รู้อะไรมากขึ้น
ใช่แบบว่ามันได้เห็นหลายมิติมากขึ้นแล้วแบบว่ามันเปิดโลกมากๆแล้วแบบว่าวิสัยทัศน์มันก็เลยกว้างขึ้นครับใช่ประมาณนี้หลักๆครับ
อาเบนล่ะ
สำหรับผมนะครับผมมองว่าคำสอนหรือว่าประสบการณ์ที่เจอแต่ในแต่ละ mission เนี่ยผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อพวกเราอยู่แล้วครับผมแต่ก็ผมมองว่ามันคงจะมีประโยชน์กับพวกเรามากๆในอนาคตเพราะว่าเราสามารถเอาไปปรับใช้ได้
เพราะว่าในในในทุกๆ อี พี เนาะทุกๆ mission ที่เราทำไปมันก็ส่งผลตามตามชื่อรายการเลยครับว่ามันคือ Road to Debut ก็มันจะทั้ง มากมายยังพูดไม่ได้เนาะเพราะว่ามันยัง อี พี สามอยู่
ถูก
แต่ว่าทุกๆ mission มีมีส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเป็นศิลปินของเรามากๆครับใช่ครับ
มันจะมีทั้งหมดประมาณกี่
อะไรนะครับ
มันจะมีทั้งหมดประมาณกี่
อ่าทั้งหมด สิบ อี พี ครับทั้งหมด สิบ อี พี
สิบ สิบก็ถือก็ถือว่าเพิ่งแบบเริ่มเริ่ม
ใช่เพิ่งเริ่มต้นกลิ่นอายความสนุกจะเริ่มต้น อี พี ต่อไปนี่แหละ
ถูก
ถูกต้อง
เรียกว่ามันจะเพิ่มความสนุก
ใช่แล้ว แล้วก็ mission แต่ละ mission ก็จะท้าทายขึ้นเรื่อยๆ พวกเราก็จะเครียดกันไปเรื่อยๆ ใช่
แล้วก็แบบ
มันมีมันมีขั้นแบบเสียน้ำตาบ้างไหมคะ
ล่าสุดเลยครับ อี พี สาม
ใช่
เป็น mission ที่ที่เรานั่ง deep talk กันเนาะใช่แล้วเราก็เหมือนเหมือนเราได้ได้ได้เห็นมุมมองของเพื่อนๆความคิดของเพื่อน background เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เออเรามีแน่นอนว่าพวกเราหกคนมีเป้าหมายเดียวกันว่าเราอยากเป็นศิลปินที่ดีในวงการนี้แล้วเราก็เลย emotion ตอนนั้นมันก็เลยแบบว่ามาเนาะ
มา
มันมามันมา
มาเยอะเลย
ใช่ใช่
ครับผมก็แล้วก็แล้วก็ถ้าสามารถถ้าใครแบบว่าอยากรู้ตั้งแต่เริ่มเลยเริ่มเลยนะครับ ก็สามารถติดตาม อี พี ศูนย์ได้นะครับ ขอโทษครับพูดไม่ค่อยชัด
เออแล้วตอนนี้เราแบ่งกันแล้วยังใครเป็น main dance main vocal เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาเห็นเนาะเขาเห็นแววใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่ตกใจผมตกใจ
เราจะแบ่งได้ก่อนเดบิวต์ใช่ไหม
ได้ครับแบ่งได้
ได้ครับ
เออตอนนี้กำลังเล็งๆกันอยู่
ใช่นี่ก็เป็น main vocal
คอม
อ่ะขอหน่อย
comedy
โอเค
comedy
แนวใหม่ไป
ไม่ไม่เคยมีใครมา
ใครดราม่าอันนี้ comedy มีใครดราม่า
อ่าถ้าดราม่าเอ้าไปด้วยนะ
อุ้ยดราม่าด้วย
ได้หมด
เป็นควบคู่
นี้ได้หมด
หรือว่าจะแบบว่า alert ไหม alert alert ไปด้วยด้วยเนาะ
all rounder all rounder
คนเดียว
เป็น T-Pop ผมรู้สึกว่าเรากำลังดันมาตรฐาน T-Pop ไปในทางที่ใหม่แล้วก็กว้างขึ้น
ก็คือเขาไปทางนี้เราไปอีกทางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่มันไปด้วยกันได้นะ
อ่าโอเค
เป็นคนตลกก็เต้นได้ฮะ
ถูกต้อง
ใช่
ไปเราเต้นไปตลกไป
เฮ้ย
แต่ว่าแน่นอนไม่ไม่ว่าไม่ว่าพวกเราจะจะเป็น main อะไรยังไงเราก็จะพัฒนาต่อไปให้เป็น all rounder กันทุกคน
เราเดบิวต์เดือน
ตุกครับตุก
ตุตุ
ตุโดเรมีฟาโซลา
ตุลาครับ
ในระหว่างทางมันมีท้อบ้างไหมคะเด็กๆ
อะไรนะครับ
ในระหว่างทางมันมีท้อบ้างไหมคะ
เอ่อจริงๆต้องมองว่ามันเป็นมันเป็นความท้อที่พวกเราก็ยังมีจุดมุ่งหมายเดียวกันอยู่ มันก็เลยแบบว่าจับมือด้วยกันไปแล้วก็ผ่านความท้อนั้นไปมากกว่า
แต่ละคนก็เป็น safe zone ให้กัน ถ้าใครท้อก็พากันช่วยกันดึง
จับมือจับมือ
จริงๆรู้สึกว่าส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นจุดเด่นของเราหกคน คือเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำงานกันยังไง แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันซาบซึ้งทุกรอบเลยที่มีคนคนหนึ่งท้อแล้วเขากล้าระบายออกมา เพราะว่าเหมือนเราเป็น safe zone ให้กันและกัน แล้วกลายเป็นว่า
แต่พวกเราไม่
คำระบายนั้นมันมันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะสวนกลับว่าเฮ้ยทำไมต้องเหนื่อยอะไรเงี้ยมันคือความเข้าใจที่แบบเรามาคุยกันว่าเฮ้ยเหนื่อยได้เว้ยแต่ว่าเป้าหมายเราก็
ทิ้งกันด้วย
ก็ไปไปด้วยกัน
สุดท้ายเป้าหมายเราเหมือนกันแล้วเหมือนเราดึงกันไปด้วยกัน หรือว่ามีคนนึงลงเราก็ลงไปด้วยกันรู้สึกด้วยกัน
แล้วก็ดึง
แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่
ก็
อันนี้ทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นไหม
มาก
ใช่ครับ
มากๆครับใช่เรา
จริงๆ Deep Talk เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในรายการ ก่อนที่จะไปมี อี พี นั้นอ่ะเราก็ซ้อมกันมาด้วยกันหลายเดือนแล้ว
ใช่
ซึ่ง Deep Talk เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่า กิจวัตรประจำสัปดาห์ แล้วกันบางสัปดาห์ก็จะ ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มี
คือเราก็จะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่แบบรวมตัวกันแล้วก็โอเคมามาเปิดใจกันแล้วก็แบบระบายช่วยช่วยกัน
คือ
ใช่ใช่
อ่ะอย่างที่บอกว่าตุลาจะเดบิวต์เราเรื่องคงเรื่องเพลงฝากไหม
ครับ อันนี้เราพูดว่าเป็น Masterpiece ทุ่มทุ่มทุ่มวันนี้ใช่ไหมหรือว่าปล่อยแล้ว
กำลัง
หนึ่งทุ่มวันนี้
กำลังจะปล่อยแล้ว
กำลังจะปล่อยยังไม่ปล่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไม่ปล่อย
ใช่ครับ
อีกครึ่งชั่วโมงอีกหนูสามารถพูดได้เลย
อ๋อนี่คือไลฟ์เหรอ
ใช่อันนี้ไลฟ์
โอ้
ไม่มี cut นะอันเนี้ย
ขอโทษครับ โอเคโอเคมามามาได้ครับ
สามสิบยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด
อ๋อโอเคมา
หรือเราเราจะยืนรอครึ่งชั่วโมง
สวัสดีไลฟ์ทุกคนนะครับเอ่อโอเคครับ ก็ Masterpiece ตอนนี้นะครับกำลังจะปล่อยวันนี้นะครับหนึ่งทุ่มตรงทุกทุก streaming platform ครับ แล้วก็อยากให้ติดตามพวกเรา MCHOICE TRAINEE ต่อไป เพราะว่าในเดือนหน้าเราก็อาจจะมีอะไรเกี่ยวกับ Masterpiece ได้แหละออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน
ต่อไปด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตุลาเนาะต้นต้นต้นแหละต้นต้นตุ
ต้นตุ
โดเรมีฟาซอลลา ใช่ก็ฝากติดตามพวกเราครับใกล้ใกล้ใกล้จะเดบิวต์แล้วครับใช่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ